ปาดตัวเพื่อนๆข่อยมานอีกแล้วมานอีกแล้วข่อยมาบอนนี่มานอีกแล้วนี่เพื่อนพูดน่ะ หัวบักตันตันเพื่อนๆเอ้ย เพื่อนๆโอ้ยต้นไม้ในกระบังกูจะนอกบัดนี่ พูดน่ะ ปุ๊บปุ๊บปาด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 โพดโพอีกแล้วโพดโพอีกแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกสองดอกสามสี่ ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ด ดอกแปดดอกเก้าแต่ดอกนี้ยังตึงๆดอกสิบอยู่หัน อะไรเพื่อนๆ โอ้ยพุ่นน่ะ เฮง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 เบิ่งได้พวกเจ้าเอ้ย นี่เจอแล้วเพื่อนๆมื้อนี้ฝนตกเด้อพวกเจ้าเด้อพุ่นน่ะ มาหาเฮ็ดมื้อนี้ฝนตกพุ่นน่ะ นะงามงามพอดีงามนี่แล้วเขาจังสิไปตัดขาบาดเดียวเนาะเพราะว่าฝนตก นี่กำลังสิเข้าป่าแล้วนี่นะเพื่อนๆสบายดีทุกๆคนเด้อ เป็นจังไดทุกๆคนอยู่ดีมีแฮง มาเข้าป่าหาเฮ็ดลองเบิ่งมื้อนี้ มาสิได้น้ำกันบ่มารุ่นน้ำกันแดรุ่นน้ำข่อยแด นี่กำลังสิย่างเข้าไป ฝนตก ฝนตก ฝนตกพวกเจ้าเอ้ย มารุ่นน้ำข่อยว่าสิได้บ่ เออพ่อใหญ่บ้านเห็นแล้วเดียวก่อนพ่อใหญ่บ้าน มามารุ่นน้ำกัน Hi everyone, I'm here at the forest again, hunting for mushroom, of course. See how many mushroom I'm gonna get. Thank you everyone for watching. Thank you for subscribing. Thank you for comment. ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อขอให้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์และติดตามข่อยได้มามาเบิ่งว่าสิได้กันส่ำใด มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ เข้าป่ามื้อนี้ ว่าสิได้หลายส่ำใดมาเข้าป่าหาเห็ด มา ฝนตกเลย นึงลืมบีบกล้องพวกเจ้าเอ้ยนี่เด้ได้เห็ด สองดอก สามดอกอยู่นี่โอ้ เด้ สามดอก โอ้ยแตกซ้ำตัวนี้ แต่มันซาดเนาะ ตาน้อยมานำ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เด้ เจออีกละ นะ ดอกน้อยๆหนึ่งแต่ว่าอัน ฝนก็ตกมื้อนี้มาเข้ามาก็ฝนตกพวกเจ้าเอ้ยนี่เด้ นี่เด้ จักดอกแต่ว่า พวกเจ้าป้านี่ก็สิปล่อยให้เพิ่นใหญ่ก่อนเด้อนี่เฮ็ดจะปูดอยู่ซะนี่นะป้าขาบักใหญ่ขอยสิปล่อยเพิ่นใหญ่ก่อนถ้าเพื่อนเพื่อนกำลังเกิดนะมีแต่เห็ดเผิ่งทั้งนั้นนี่กำลังเกิดนี่นะเห็นบ่นี่เกิดแล้วดอกนี่งามแล้วนี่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 กำลังกำลังเกิดเป็นเงาเลยนี่นะนี่เด้เห็นบ่ข้อยสิเอาสองดอกนี่เนาะสามดอกนี่อันนี้เอาเมียนอันนี้ก็กำลังเกิดนี่เด้เห็นบ่นี่นี่ข้อยก็สิขอเอาสามดอกนี่คือกันนี่เด้นะฝนก็ตกพวกเจ้าเอ้ยมาเบิ่งดูมาลุ้นกันต่ออีกว่าสิได้ส่ำใดเจอวังหนึ่งนี่แล้วมามาลุ้นกันต่อว่าสิได้ส่ำใดมื้อนี้เป็นวันที่ที่หยังแล้วเนาะข้อยก็ลืมวันที่แล้วเด้อไปแล้วข้อยสิอันอันนั้นลงไปให้ในหันดอกข้อยก็สมองบ่อยากอันนั้นปานใดละเดี๋ยวนี้ลืมมื้อลืมวันเดือนเจ็ดวันที่อันนี้หยังนี่เด้เจอแล้วดอกหนึ่งอยู่นี่อีกนี่เด้เห็ดเผิ่งโอ้ยมีหยังกินนะนี่เด้งามอยู่พอกินเพิ่นอันนั่นแหละเนาะโอ้ยได้แต่นี้ยาแหละเพื่อนเพื่อนเพิ่นกินละเพิ่นกินซะมาเกิดกับตัวอยู่ในตอไม้นี่พวกเจ้าโอ้ป้าดตัวนะที่มันงามเห็ดเผิ่งโอ้แฝดซ้ำพวกเจ้าเอ้ยนี่เด้แฝดงามงามเกิดอยู่กับตอตอไม้เลยอืมมันก็งามมากงามงามดอกหนึ่งว้าตัวดอกนั้นเท่าแล้วพวกเจ้าบักใหญ่เลยนี่นะสงสัยเท่าแล้วนี่นะนี่นะว้าเท่าอหลีนี่เด้เหี่ยวทิ่มมาบ่ทันเหี่ยวทิ่มเห็ดน้ำหมากดอกนี่ก็เหี่ยวทิ่มเป็นหมู่กันอยู่เลยนี่เด้เหี่ยวทิ่มคือกันเอามีดมาดูกันยาบ้านตัดเลยพอดีโอ้โอ้เจอของแท้ก็จีเฮงอีกแล้วมื้อนี้ถ่ายภาพก่อนป้าดเพื่อนพูดนะโอ้ขาแข็งแน่นอันตั้นพูนงามไข่เขียวพวกเจ้าเอ้ยโอ้ยมีลูกออกมาอีกคนละประเด็ดเพิ่นขึ้นมานี่เด้ตายนี่เด้ลูกเพิ่นหักอันนั้นแหละยาเพิ่นเป็นเป็นเสื้ออยู่นี่ซะเจอแล้วเพื่อนๆโอ้ดอกนี่ก็แม่นนี่เด้ดอกนี่ยังน้อยอยู่หักผู้ดีแกงแล้วซ้ำนี่นี่เด้ผู้ดีแกงดอกนี่ก็ได้นี่เด้นี่ดอกนึงป้าขายังแน่นอันตื้นอยู่ตัวนี้งาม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 เพื่อนเพื่อนงามเพื่อนเพื่อนโอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยลูกอีก พูนะไปมีเกิดเฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำอันน่ะ เฮ็ดน้ำหมาก โอ้เฮ็ดน้ำหมองแดงเฮ็ดไข่แดง นี่เบิ่งเอาลูกก่อนเด้อ ป้าดจะมันงามเพื่อนๆป้าดจะมันงาม โอ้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 จะมันงามพุ่นน่ะ ป้าดจะมัน โอ้ดอกนี้บ่ได้เสียแล้วพวกเจ้า เสียแล้ว เห็ดไข่ดอกนี้ยังได้เด้อ ได้มือเครื่องมือบอนตัดเดี๋ยวไปใหญ่บ้าน นี่ นี่ เบิ่งคอยสิเบิ่งก่อนถ้ามันยังได้ขอยจังเอาเด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าฝนตกขนาด นี่นี่ดอกนี้ก็บ่ได้เอ้ยเน่าทิ่ม นี่เห็ดไข่ดอกนี้นี่ได้งามยังงามอยู่ เห็ดเผิ่งสองดอกนี่ นี่ นี่ก็ยังงาม งามงามงามนี่ งามอันนี้จะมันงามแท้งามหวานนี่นะเอ้ยงามแท้ๆนี่ได้เห็นบอก นี่งามอะไร นี่เห็ดไข่อันนี้นะ เห็ดไข่เด้อพวกเจ้าเด้อนี่เด้อ อันนี้เห็ดผึ่งบางหนึ่งนี่นี่ งามแท้งามหวานนี่นะเห็นบอก เห็ดไข่เขียว มือโสบมือไปใส่ตะข่างเดียวข้างนี้บูใส่อ่ะยามันดอกไม่ได้เฮ็ดกินได้อ่ะ มาลุ้นกันว่าเขาสิได้หลายปันใดมื้อนี้เนาะมื้อนี้ฝนตกหักปืนมาพวกเจ้าเอ้ย นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่นี่ยังงามเด้อพวกเจ้าเด้อ ยังงามเด้เบิ่งตัดเอาอีกบ่อยากกินแมงมันเนาะ นี่เห็นบ่ ก็สิรุ่นเอาแต่งามๆเบิ่งมาพุ่นโอ้ยพวกเจ้า โพดโพมกโมมกแตงอะไรตัวไหนเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ยดอกบักใหญ่พวกเจ้าเอ้ยพุ่นน่ะ มึงดูว่ามันรุ่นมึงดูว่ายังงามบ่บาด น่ะ ขาขาวจั่ว ขาขาวจั่ว ตายพุ่นน่ะ ขาวจั่วยังงามอยู่เลยพุ่นน่ะ ฮาดพวกเจ้า ไปไปต่อไป แน่เกิดอีกแล้วพวกเจ้าอยู่นี่ งามงาม นี่เด้ ดอกน้อยอยู่นี่ดอกหนึ่งนี่เด้ คอยสิเอาเลยแหละเพราะว่ามือคอยมามันก็สิ มันก็สิเกิดอันมันก็สิแก่โพดเนาะนี่ ดอกงามๆพวกเจ้ากินคู่ปี เห็ดไข่ เพื่อนๆ เฮ้ นี่เห็ดเผิ่ง นี่เจอละโอ้ยโศกหมานอีกแล้วมื้อนี้ เจอละ นี่ ไข่ เห็ดไข่ ไปไปเพื่อนเจออีกละ ป้าดตัวเห็ดเผิ่งตัวนี้แห้งงาม นี่เห็ดน้ำหมาก นี่ ดอกหนึ่งกำลังงาม ใส่สองดอกอยู่นี่ โอ้นี่เลย ไข่ ตัดขานี่เด็กกำลังงาม ลุ้นนำกันเด้อเจ้าก็สิได้หลายสักไหนมื้อนี้ ฝนก็ตก เห็ดไข่ เขาคิดว่าหมานอีกแล้วมื้อนี้เขามาหมานอีกแล้วพวกเจ้าเอ้ยหมานคือเก่าหั่นแหละนี่เบิ่งดอกนี่พูน ขาขาวเปิ้นเลิน ขาขาวเปิ้นเลินอีกแล้วพวกเจ้าเอ้ยนี่นี่ โอ้ยดอกบักใหญ่ เห็ดไข่นี่ น้ำหมาก มันน้ำหมากเห็ดเผิ่ง ลืมลืมลงลงลืมลืมนี่เด็เห็ดเผิ่ง ดอกกำลังแกงแซ่บๆนี่นะเด็ ดอกน้อยก็เอาเพราะว่าได้เข้ามาแล้วฝนก็แห้งตกมาเนี่ยพวกเจ้าเฮ้ย เจอแล้ว ไข่เขียว โอ้พอดียังงาม ไข่เขียว ยังงามเลยพวกเจ้า งาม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  ไป ไปต่อ ดอกหนึ่งความงามเพื่อนๆป้าดพูนะ ค่อยออกจากนี่ค่อย มื้ออื่นค่อยสิไปอีกป่าหนึ่งเด้อพวกเจ้าเด้อ มื้อนี้ค่อยสิพอเพราะว่าฝนตกมื้ออื่นสิไปอีกป่าหนึ่ง คนละป่าอีก ไข่เขียว ไข่เขียวก็เกิดอยู่กับตอไม้เลย งามงามพอดี ตัดก่อนเพื่อนๆมาดู นะโอ้ยังบ่กำงาม เพื่อนๆเจออีกละ โอ้บักงามพูดนะ งาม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  เจออีกแล้วเพื่อนๆโอ้นี่เด้พวงงาม พวงงามเลยนี่เด้ สองดอกอยู่บนเดียวกัน งามงาม นี่พวกเจ้า คอยว่าคอยถ่ายกล้องแล้วบางหนึ่งคอยลืมถ่ายกล้องนี่เด้ สามดอกนี่หาก็ได้นี่งามงามนี่เด้ เหลืองเออเฮ้ออยู่ซะนี่เด้ สี่ดอกหนึ่งเหลือแต่หัวเพิ่นเพราะว่าคอยถ่ายภาพแล้วคอยบ่ได้ถ่ายนี่เด้ เก็บได้ส่วนเก็บได้บางหนึ่งเนี่ย ไปต่อไปต่อย่างต่อเด้พวกเจ้า ป้าดบักงามนี่เด้ กำลังงาม มามา อีกนี่เด้ ดอกหนึ่ง ดอกสอง สามสี่นะยังงามๆอยู่ ฝนก็ตกเนาะเสียงฝนพวกพี่น้องได้ยินบอก เสียงฝนนี่เด้แยบแยบแยบอยู่ ดอกนี้ติดกัน เพิ่งเบิดพวกเด้อพวกเจ้าเด้ออีกแล้วเพื่อนๆเฮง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 เบิ่งได้พวกเจ้าเอ้ยสี่ดอกดอกที่ห้าอยู่นี่ เฮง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 อีกแล้วเฮงอีกแล้วนี่นะ ป้าโต เป็นเงาเลยพวกเจ้าเอ้ย พูน่ะ สี่ดอก สี่ดอก ห้าดอกนี่ โอ้ยังเกิดมีลูกเกิดอีกอยู่นี่นะห้าดอกนี่ กับดอกที่คอยได้บางหนึ่งนี่เนาะหัวหักนั่นนะเนาะเด็ ตาจะมันงามพวกเจ้าเฮ็ดผึ่งงามกันนะแต่พอต่อเพื่อนๆรุ่นน้ำกันเด้อ ฝนตกซ้ำมื้อนี้ บริเวณเดียวกันเพื่อนๆนี่นะบริเวณเดียวกันนี่นะ ดอกหนึ่ง นวลละแง่งอยู่นี่ นี่เพื่อนๆเอ้ย นี่ ดอกสองจะเป็นงาม ว้าย นี่ ใส่ละ ใส่ละ พี่ เบิ่งขอเถิบมานี่ ดอกสาม ดอกสี่พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ ดอกสี่ บอนเดียวกันพวกเจ้า ดอกห้านี่ดอกหกลกไปแล้วนี่ดอกห้าดอกหกอยู่นี่ นี่ เถิบมาดอกเจ็ดตายบริเวณเดียวกัน อ้าวตัวนี้แห้งเป็นจุ่มอยู่พวกเจ้าเอ้ยนี่นะ คอยสิป้าไว้ก่อนเด้อตัวนี้คอยสิเอาตัวนี้ดอกแปดนี่นะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอยู่จุ่มเดียวกันนี่ มาตัดขา ให้มันส่งมือคอยได้พ่อใหญ่บ้านก็ได้ ตัดแต่บ่เห็นมือจักเถื่อบ่เห็นเฮ็ดจักเถื่อ มาจังสิมาจังสิ ผู้ถือกล้องก็ได้ ตัดเด้อพวกเจ้านะว้าเบิ่งด้วยแม่จะดอกงามๆพุ่นนะพวกเจ้าเอ้ย นี่ก็เข้าอัน ออกมาแคมนอกแล้วมาตัดอยู่นอกผู้เด้อพวกเจ้าเด้อยุงกัดเพราะว่าอัน มันนั่นบัดนี้ แคมนี่ออกไปนี่ก็มีอัน สิไปทางกลับบ้านเด้อหนทางไงพวกเจ้าเสียงรถก็มาปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่ พอเก็บแล้วออกมาตัดอยู่นอกตัดอยู่ในบ่ได้ป่า ยุงกระดอกกระเดียนี่นะมีแต่ยุง ก็เลยออกมาตัดอยู่นอกพี่เออ แต่ว่าสิอัน เข้าหาโตอีกหน่อยนึงออกมาตัดซะก่อน ลืมเอาแนวสีดมา เพื่อนๆเอ้ยนี่ดิ เสียงรถอาจจะรบกวนหน่อยนึงเด้อเพราะว่าออกมาอันทางข้างถนนหน่อยนึงละ นี่เด็กคุณนะป้าบักงามนี่เด็ วันนี้ฝนตกก็เลยยุงเนาะ ดอกหนึ่งนะเพื่อนๆไข่โอ้สองดอกติดกัน อันนี้ก็กินอีกละเจอแต่โตอันนี้กินเนาะเจอแต่โตท่าอย่างกินนี่นี่หาไปต่อปาดพวกเจ้าที่เด้มันเฮ็ดอีหยังอันนี้พุ่นน่ะเฮ็ดอีหยังพวกเจ้า
เอามีดจิ้มมาทีอัน
เบิ่งเด้อพวกเจ้าข้อยสิลองบิเบิ่งบอบอมันมีแนวกินมันอยู่มันบ่เป็นหยังดอกนี่เด้นี่เด้โอ้
มีดหัก
hen of the wood นะนี่นะคอยว่ามัน hen of the wood แม่นอหลี
ตัว เบิ่งตัวเบิ่งตัวแมงอยู่เทิง
hen of the wood แมงเจาะเอาแท้เอาว่าตายเกิดกันเป็นหมู่เลยพวกเจ้า hen of the wood อหลีนี่นะนี่เด้ hen of the wood แต่ว่าเพิ่นสิแก่แล้วข่อยสิบ่ได้เอาเด้อพุ่นนะ hen of the wood อหลีนี่นะนี่เนี่ยพุ่นนะจนว่าแก่โอ้สะอาดตัวเพื่อนๆข่อยมานอีกแล้วมานอีกแล้วข่อยมาบอนนี่มานอีกแล้วนี่เบ่ได้พุ่นนะหัวบักตันๆเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆโอ้ยต้นไม้นี่กระบังกูจะนอกบัดนี่พุ่นนะปุ๊บปุ๊บปาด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 โพดโพอีกแล้วโพดโพอีกแล้ว ดอกหนึ่งดอกสองพวกเจ้าเอ้ยมาเบิ่งพี่ ดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกแปดดอกเก้าแต่ดอกนี้ยังตึงตึงดอกสิบอยู่หันโพดโพอีกแล้วพวกเจ้าเอ้ยโพดโพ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 เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่โพดโพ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 โพดโสบมือกับใส่ตะข้างเดียวพุ่นนะไปโพดโพพวกเจ้าเอ้ยเห็นดอกมันงามๆเด้อพ่อใหญ่บ้านเด้อพุ่นนะตัดขาให้เบิ่งพุ่นนะโพดโพหมักโมหมักแตงแต่ขาเพิ่นนี่ก็อยากไปหน่อยหนึ่งแล้วเนาะเบิ่งขอขอปาดเบิ่งดอกว้ายยังงามงามงามพวกเจ้างามมามาเบิ่งดอกนี่อีกนี่นี่มึงดูนี่ข่อยเกือบมาสิบ่ทันอีกสิเน่าอีกนี่นะเห็นบ่นี่ยังได้นี่มามาเบิ่งตัวนี้อีกเบิ่งดอกนี่พ่อใหญ่บ้านนี่มึงดูมันสิโพดโพหมักโมหมักแตงอีกบ่นี่เฮ้ยยังงามแน่นอันตันนี่ยังงามงามงามเมื่อแล้วเขาก็สิซ่อมออกเห็นบ่นี่ซ่อมออกบนไหนมันบ่ได้เขาก็ซ่อมออกเนาะนี่นะนี่เด้นี่เด้เขาก็เอาไว้แต่งามๆเพื่อนๆเอ้ยมาทางนี้พ่อใหญ่บ้านนี่อีกดอกหนึ่งนี่ฝนตกห้ำเพราะว่ามื้อนี้ข่อยมาฝนตกพวกเจ้าเอ้ยนี่ฝนตกเปียกไอ้แงะอยู่นี่นี่นี่มาเบิ่งตัวนี้อีกเกือบข่อยสิมาบ่ทันเกือบสิบ่ได้เลยนี่นะดีแต่ข่อยมาฝนตกขายังแน่นอันตันอันตันงามอยู่นี่ไปล้างขี้ดินออกพวกเจ้านี่เขาก็เมื่อใส่เอานี่ออกนี่เห็นบ่นี่เมื่อแล้วข่อยสิทำการปาดเอานี่มันออกเนาะนี่เด้นี่บอนไหนมันบ่งามเขาก็ปาดทิ่มเอาไว้แต่อันบอนงามๆมันสิได้อยู่บ่ดอกนี่นี่ได้แต่แค่นี้นี่เบิ่งเด้อดอกนี่ปาดดอกนี่ละพุ่นนะ โพดโพเพื่อนๆเอ้ยพะนะ ตัดขาให้เบิ่งดอกนี่ ดีเจ้าค่อยมาข่อยว่าสิบ่มาแล้วทำอิฐน่ะวันนี้ฝนตกพ่อใหญ่บ้านว่าสิแข่งฝนมาบ่นี่ข่อยออกมานี่มันจะไคแดแล้วฝนนี่นะ มาเกือบบ่ทันดอกนี่คือสิบ่ได้นี่บ่ได้อหลีเห็นบ่ ข่อยว่าแล้ว บ่ทันเห็นบ่ อืมเน่า เป็นเสื้อลายอยู่นี่ ปลาเปียก นี่เห็ดไข่เขียวเพื่อนๆ ไปลงเตะเอาบางหนึ่งนี่ งามงามโห นี่เลย เด้อตัดบังเด้อ พูน ขายังขาวเปิ้นเลิ่นอยู่ งามงามงาม ไปเทิบมานี่อีกดอกหนึ่ง ไข่เขียว เจาะมันกันนะจิ้มมันกันนะ เอ๊ะ ไข่เขียวพวกเจ้า หนามองหนาแมวอย่างนั่นแหละ แกงแซ่บ เพื่อนๆไข่อันน่ะเฮ็ดเพิ่งม่วงพวกเจ้า อ๋อเดี๋ยวคอยว่าสิปล่อยไว้ก่อนนี่นะคอยสิมาอีกวันอาทิตย์นะพ่อใหญ่บ้าน สองสี่ห้ามีห้าดอก สิให้พ่อใหญ่บ้านพามานี่เด้ ดอกนี่คอยเอาได้นี่นะ โอ้ยงามงามงาม เฮ็ดเพิ่งม่วงเด้อพวกเจ้าเด้อเพิ่งม่วงเพิ่งม่วงเพิ่งม่วง แกงแซ่บขนาดนี้เด้ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ เพิ่งม่วง แกงแซ่บ โอ้นี่เด้อีกสองดอกอยู่นี่โอ้ยลืมเห็นนี่เด้ใส่พ่อใหญ่บ้านมาพามาแท้แล้วนี่นะ เห็ดไข่เพื่อนๆนี่เด้ จิ้มเอาน้ำดินนี่นะ จิ้มเอาจิ้มเอาวันนี้แห้งฝนตก มันเศร้าตกแล้วตอนค่อยมาหันโอ้ย เห็ดเพิ่งม่วงก็ได้ตั้งแต่อัน นี่เด้ ตัวนี้ขาหักซ้ำเนาะพวกเจ้า มองดู นี่หัวเพิ่น ขาหักนี่เห็ดเพิ่งเด้อพวกเจ้าเด้อเพิ่งม่วงเด้อแกงแซ่บขนาดนี้ก็ได้ ก็เห็ดไข่ นี่งามงามพวกเจ้า แต่ว่าเห็ดเบียร์เด้อนี่บ่เคยกินจักเถื่อนี่ งามงาม ข้อยบ่เคยกินข้อยก็สิเอิ้นว่าเห็ดเบียร์เนาะนี่เด้ ใครเคยกินบอกมาเด้อเด้อแต่ข้อยบ่เคยกินนี่นะ งามขนาดบ่แม่นเห็ดไข่เด้อคนละอันเด้อพวกเจ้าเด้อลืมอัดคลิปอีกแล้วพวกเจ้าเอ้ยลกอยู่นี่ออกมานี่สองดอกบักงามนี่นะ ข่อยนี่ลืมเลยเลยนี่นะ ฝนตกมื้อนี้ก็มันจังเป็นจังซี่นี่อีกสองดอกใจพ่อใหญ่บ้านพามามื้อหน้าเนาะ เอามาตัดขาเบิ่ง ว่าสิโอเคบ่ ฝนตกก็ยังว่านี่นะ อืมหากจากมาเฮ็ดใดคันบ่มานี่มื้ออื่นก็แห้งบ่ได้สิเน่าเบิดนี่เด้ อืม ก็ไปล้างออกไปคีนเอาเนาะ ดอกหนึ่งเพื่อนๆนอนสะละแง่งอยู่นี่ ยังงามไทยเพื่อนๆ งามงาม นี่เด้ตัวนี้กำลังออก อันนี้ปลาเห็ดไข่เนี่ยนะพวกเจ้านี่เห็นบ่สามดอกอยู่นี่อีกนี่โอ้สี่ดอกน้อยซ้ำนี่เด้สามดอก เอาเพื่อนๆมื้อนี้ก็ได้เท่านี้เนาะแต่ค่อยอาจจะไปต่อเด้อค่อยยังบ่ฮู้เด้อค่อยว่าสิไปต่อหรือบ่ไปต่อแต่ค่อยว่าค่อยสิจบคลิปเท่านี้ก่อนค่ะแม่นค่อยไปต่อก็แม่นสิอันอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะนี่เด้ได้หลายเติบเด้อกระตาน้อยนี่เกือบเต็มนี่แต่ดอกงามๆนี่เด้เห็ดเผิ่งพวกเจ้า ฝากติดตามเด้อเด้อพวกเจ้าเด้อคอมเมนต์เข้ามาหาเด้อ subscribe. This is all the mushroom I got for today, you guys. So a lot of them actually, pretty much big one. This is the big one that I got, see? Very big one. This is honey mushroom, you guys. So เห็ดเผิ่งเผิ่งหวานเผิ่งขมสมปีเห็ดเนาะพวกเจ้าเห็ดไข่แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ค่อยเห็นเห็ดน้ำหมากปานใดเด้ออ่ะนี่ก็ได้ฝนตกเนาะมื้อเช้านี้อันน่ะมื้อตอนเฮามาฮอดฝนตกแล้วก็เลยบ่ทันได้เข้าป่านั่งอยู่ซื่อขอบใจเด้อพวกเจ้าทุกเม่นทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย Thank you.